ค่ะสวัสดีค่ะพบกับหมอนีน่าแม่นนะคะในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์วันนี้เราจะเปิดดวงสำหรับ 12 ลัคนาราศีประจำเดือน เมษายนนะคะของชาวลัคนาราศีธนูเนาะชาวลัคนาราศีธนู เนาะ ทีนี้ จะกราบเรียนแฟนคลับเนาะที่รักทุกท่านว่า มีดาว ที่ย้าย ดาวที่ย้ายมาก็คือดาว พระราหูย้ายเมื่อไหร่ล่ะ ย้ายตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปีนี้เนาะวันนั้นราหูก็จะอยู่กับท่านไปยาวในชาวลัคนาราศีเมถุน แต่มีอิทธิพลกับ 12 ราศีไหม นะคะค่อนข้างมีด้วยมีอย่างมาก นะคะ เป็นดาวบาปพระเคราะห์ นะดาวบาปพระเคราะห์เพราะนั้นเมื่อส่งกำลังนะให้กับชาวลัคนาราศีธนูจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมั่งเราสามารถดูควบนะคะดูควบตั้งแต่เดือนไหนล่ะเดือนมีนาเมษาได้เลย2เดือนในการดูการทำนายคลิปวิดีโอนี้ควบได้เลยนะคะเพราะดิฉันก็คำนวณดาวล่วงหน้าไว้ให้ลูกศิษย์ที่รักทุกท่านแล้วในคลิปพิเศษ ประจำในเรือนของดาวพระราหูย้ายนะทีนี้เรามาดู ลัคนาราศีธนูเนาะ ลัคนาราศีธนูมีดาวเสาร์ กับดาวพฤหัสบดี กุมกัน นะเบียดกันอยู่ในพื้นดวงชะตา เนาะ ซึ่งส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูเกิดอาการสุขภาพไม่ดี สุขภาพจิต เนาะ เป็นโรคเครียด กังวลกับกัดกุ้น รับภาระรับผิดชอบหน้าที่การงานสูงกว่าที่เคยทำ เช่นทำงาน หนึ่งตำแหน่งแต่ทำสารพัดเลยในบริษัทในองค์กรที่ทำอยู่มันมีงานมากที่ต้องเคลียร์ ทุกๆปีที่เราเคลียร์งานด้วย เนาะสุขภาพไม่ดีท่านั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ นะแต่ก็ยังไม่ได้ร้ายกาจเพราะยังมีดาวพฤหัสมาหนุนนำซึ่งถ้าคนไม่ชอบขี้หน้ากันเนี่ยเขาบอกว่าดาวเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์ดวงหนึ่ง ที่ซ้อนกันอยู่เช่นมีคนไม่ชอบเราอิจฉาเราเกลียดเราก็ยังมีดาวคุณธรรมก็คือดาวพฤหัสส่งกำลังอยู่ในตำแหน่ง นะความร้ายแรงความร้ายกาจของดาวมันก็จะ เบาบางทุเลาได้ นะถึงจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเข้ามาแต่ก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งอาจจะเมตตาซึ่งอาจจะช่วยเหลือค้ำดวงให้สูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในเดือนชะตาของชาวลัคนาราศีธนูสิ่งที่ควรทำคือ ปากไว ดาวเสาร์จะตีในตำแหน่งของปากก็คือเป็นคนพูดจาแรง ตรง ใจร้อน ใจเร็วด่วนได้ เนาะขาดความรอบคอบในกิจการงานที่ทำเพราะนั้นต้องฝึกนิสัยใหม่ ใจเย็น คิดอะไรให้รอบคอบ นะคะทำอะไรให้ถี่ถ้วนให้มีการวางแผน รัดกุมไม่งั้นจะเกิดปัญหาในเรื่องของเงินรายได้ด้วยเนาะในดวงชะตาเนาะ ทีนี้มาดูความรักล่ะ ความรักก็บอกว่า ปัตตนิคู่ครองนะความรักก็คือ ลัคนาราศี มีนะธนูเนี่ยมีพระราหูอยู่ในเรือนของความรัก บอกเลยนะคะว่า เหนื่อยมาก กับความรัก ที่อยู่เนี่ยคลุมเครือไม่ชัดเจน อาจจะรู้สึกอยากจะเลิกกันนานละอาจจะ อยู่ด้วยกันไม่ได้ เนาะอาจจะเหมือนว่าคนที่อยู่เนี่ยในราหูเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยดีเช่นจะติดเหล้าติดการพนันติดผู้หญิง ทำเรื่องที่ไม่ดี เนาะอย่างเงี้ยแล้วก็ใจร้อนหุนหันพลันแล่นอาจจะได้คู่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะอยู่เหมือนต้องชดใช้เวรใช้กรรมด้วย นะคะทีนี้ในช่วงเมษายนในเรื่องความรักให้ระมัดระวังในเรื่องของการ ใจร้อนกระทบกระทั่งแล้วความรักเนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นคือเรื่องมือที่สาม มือที่สาม เข้ามาซ้อนในเรื่องของความรักรักแทรกรักซ้อน รักคุดนะอกหักรักคุดแฟนไม่ทิ้งแฟนไม่กลับบ้านแฟนเตลิดเปิดเปิงไปหากิ๊กไปมีเมียน้อย ไปแบบนั้นเลยหรือความรักของคุณ อยู่ไปแบบสิ้นไร้อยู่กันแบบความรักจืดชืดเบื่อหน่าย ความรักจืดจางอยู่ไปแบบนั้นอยู่กันเพื่อลูกเพื่อเต้าแต่สิ้นเยื่อใยในความรัก เนาะเพราะฝ่ายชายก็ดีฝ่ายหญิงก็ดี เนาะเริ่มที่จะเขาเรียกถ้าดวงแตกภาษาโบราณเขาบอกว่า ดวงที่แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้ เนาะอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นคู่ที่ไม่เคยเกื้อกูลกันเลยเนาะแบบนี้สร้างแต่ความเดือดร้อนมาให้กัน อย่างเงี้ยนะเขาว่าราหู นะและที่สำคัญเนี่ยนะจะทายแบบแม่นๆเลยนะ คุณเนี่ยถ้าเป็นคู่จริงๆนะคู่ที่เหมาะสมน่าจะเป็นชาวต่างประเทศชาวต่างชาติน่าจะถูกโฉลก ในเรือนชะตาแต่คู่ของท่านดาวเสาร์เล็ง คู่ที่มีตำหนิ นะเป็นพ่อม่ายลูกติดแม่ม่ายลูกติดคนที่ผ่านการหย่าร้างการครองเรือนมาแล้วเนี่ยเขาว่าจะเข้ามา ในชีวิตของท่านในประมาณเดือนเมษายนนะเขาจะ เปิดเผยชัดเจน เนาะอะไรที่แอบซุกแอบซ่อนกันก็จะเริ่มเปิดเผยความรู้สึก ต่อกันขึ้นในระหว่างเมษายนความสัมพันธ์ความรัก นะก็มีโอกาสพัฒนาก้าวหน้าในความรัก อ่ะเลขนำโชคเนาะ เลขนำโชคของท่านจะเป็นเช่นไรบ้างเนาะ เลข5เลข7และเลข3เป็นเลขนำโชคของท่าน ในทิ้งท้ายนะคะอาจารย์ก็ขอบคุณสำหรับแฟนคลับที่ติดตามเนาะทีนี้เราจะพูดถึงว่าเนาะถ้ากรณีในชีวิตจริงมันไม่ใช่ละครหรือชีวิตจริงไม่ใช่นิยาย ชีวิตจริงไม่ใช่ละครหรือนิยายน้ำเน่าปลำบลา เนาะเขาบอกว่าในเมื่อเราเจอความสัมพันธ์แบบ นี้เรา จะมีวิธีแก้เคล็ดไหมอาจารย์เราควรจะแก้ที่ตัวเอง ในเมื่อความสัมพันธ์เรากับสามีหรือเรากับ แฟน เนาะถ้าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานเขาก็บอกว่าเป็นแฟนกันไหมอย่างนั้นก็คือคำว่าแฟนใช่ไหมแต่ถ้าคนแต่งงานกันแล้วเขาก็เรียกว่าคู่สามีภรรยาเพราะเขาจดทะเบียนสมรสถูกไหม ซึ่งบางคนก็ อยู่ไปโดยทะเบียนสมรสแต่ความรักมันไม่มีให้อย่างที่พูดไปไงนะเพราะนั้นถ้าเราอยู่กันแบบไม่มีความสุข ในชีวิตปัจจุบันเนี้ย เนาะก็เราเป็นฝ่ายหญิงก็ดีฝ่ายชายก็ดีคุณควรจะเปิดใจ นะเปิดใจอย่างที่พูดคือให้โอกาสซึ่งกันและกันสิฮะในเมื่อเราอยู่ด้วยกันเราก็ไม่มีความสุขในชีวิตคู่หรือความรักให้โอกาส ให้โอกาส ตัวเราด้วยที่เราจะ ไปมีเพื่อนใหม่ๆมีสังคมใหม่ๆมีแฟนใหม่หรือว่า ก็ให้โอกาสภรรยาเราด้วยที่เขาจะไปมีคนอื่นเนาะเพราะว่าคนเรามันไม่ได้มาผูกมัดกันไว้ทั้งปีทั้งชาติหรือมาผูกมัดกันไว้ตลอดชีวิตเนาะบางครั้งเนี่ย เราเกิดมาเพื่อใช้เวรใช้กรรมหมดแล้วเลิกลากันไปแล้วก็มีคนใหม่เข้ามา นี่ก็คือในเรื่องของความรักเนาะเพราะฉะนั้นรักแรกเขาบอกหวานเหมือนน้ำต้มผัก พอ อยู่ในนานก็เหมือนกับลักษณะว่ากินน้ำพริกถ้วยเก่ามันก็เบื่อใช่ไหมผู้ชายก็เบื่อผู้หญิงกินน้ำพริกถ้วยเก่าก็อยากจะลองอะไรใหม่ดุเดือดเผ็ดร้อนเขาเรียกว่าน้ำพริกถ้วยใหม่จริงไหมคะเพราะนั้นผู้หญิงจะเป็นฝ่าย เสียเปรียบผู้ชาย เพราะผู้หญิงเมื่อได้จดทะเบียนสมรสแต่งงานแล้ว คือก็ไม่อยากจะไปทำเรื่องที่ไม่ดีถูกไหมคะแต่ผู้ชายก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ เนาะอาจจะมีสาวๆอะไรก็มาในชีวิตมากมาย เนาะแต่เอาเป็นว่า เรา fairing เนาะที่อาจารย์สอนคือ fairing คือให้โอกาสทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายในเมื่อเราแต่งงานกันแล้วอยู่กันมา10 ปี10กว่าปีแล้วคิดว่าเอาละฉันก็เบื่อเธอแล้ว เพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างเราไม่เข้าใจกันเพราะนั้นเราต้องเปิดโอกาส คุยกัน นะเราต้องถอยระยะห่างความสัมพันธ์ออกมาจากสามีภรรยาถอยระยะห่างออกมากลายเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีอะไรปรึกษากัน วันเวลาจะช่วยรักษาหัวใจ คุณทั้งสองไปได้ โอเคนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ